สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเรายังคงอยู่กับท่านนะคะเหมือนเดิมนะคะตอนนี้วันนี้เราจะยกคลิปขอให้ท่านเป็นวันอาทิตย์นะคะวันนี้เราใส่เสื้อนะคะสีสดใสนะคะมีขายนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะตัวละร้อยห้าสิบนะคะเป็นเสื้อใส่จับจับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะเพจอื่นๆขายสองร้อยกว่าบาทเราขายแค่ร้อยห้าสิบนะคะหากท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะจากช่องวรดาผ้าครามนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะสินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะแต่เรียนท่านนะคะลายที่วรดาค่ะใส่อยู่นี้มีค่ะแต่ว่าจะไม่มีแทรกตัวนี้ขาวๆนะคะวรดาจะมีอยู่ในคลิปทุกอันนะคะสินค้าตัวละร้อยห้าสิบเท่านั้นหากท่านอยากได้เป็นเซ็ตก็ทักทายกันเข้ามาเนาะวันนี้เรามีจริงพร้อมขายวันนี้เรามีให้ท่านแท้แน่นอนเลยนะคะเราจัดโปรให้ท่านนะคะสินค้าเรามีตรงปกทุกชิ้นทุกอย่างนะคะแล้วก็วันนี้เราก็จะมาสตาร์ทให้พ่อแม่พี่น้องอีกนะคะเป็นผ้าดักแด้นะคะผ้าดักแด้ พื้นเดี่ยวและเป็นชุดเรามีให้ท่านเฮอีกแล้วเฮอีกแล้วเพราะมันถูกถูกมากนะคะแม่กี่ทอท่านบอกว่าผ้าที่มีตัวนี้ไม่มีผ้าเสียแต่ผ้าบางทีมันทอทอกระตุกเนาะก็เลยท่านเรียกว่าผ้าตำหนินิดหน่อยนะคะแต่ไม่ได้เสียหายเดี๋ยววรดาจะให้ท่านดูว่าตรงไหนที่มันผิดพลาดตรงไหนที่มันไม่ผิดพลาดนะคะเดี๋ยววรดายกให้เลยนะคะเริ่มสตาร์ทเป็นผืนเดี่ยวก่อนนะคะอันนี้ไม่มีตำหนิไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะสินค้าคัดเกรดนะคะ ผ้าดักแด้ ใยไหมเห็นไหมนะคะเงางามมาก จากผืนละเก้าร้อยเราจัดไปเลยห้าร้อยเก้าสิบนะคะห้าร้อยเก้าสิบนะคะลายนี้มีผืนเดียวนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะท่านใดเข้ามาช้าไม่ได้นะคะเพราะผืนนี้มีผืนเดียวจริงๆลายต้นสนสวยงามมาก number หนึ่งนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย number หนึ่งลายต้นสนห้าร้อยเก้าสิบจากผืนละเก้าร้อยไม่ขายขายห้าร้อยเก้าสิบนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะลายต้นสนนะคะต้นสนแดงมีผืนเดียวดักแด้ใยไหมงามมากนะคะ ดักแด้ใยไหมท่านดูดีๆนะคะเห็นไหมคะ สวยค่ะสวยงามมากดักแด้ใยไหมนะคะวันนี้เราก็มีให้ท่านจริงๆนะคะมีให้ท่านมาเลยนะคะห้าร้อยเก้าสิบเท่านั้นนะคะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ต่อมาอีกนะคะตัวนี้ก็สวยนะคะสวยอลังการนะคะเป็นสีชมพูอมโอรส นะคะตัวนี้มีผืนเดียว number one นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสวยงามหวานแหววเลยนะคะท่านใดสนใจสวย สวยจริงๆนี่ค่ะท่านดูดีๆนะคะเห็นไหมคะลายงามลายขอคอเกี่ยวพ่อพญานาคนะคะจัดให้ท่านเลยนะคะห้าร้อยเก้าสิบจากเก้าร้อยนะคะจัดไปเลยห้าร้อยเก้าสิบนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอนตรงปกทุกผืนทุกชิ้นนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบนะคะนี่ค่ะดูลายดูเชิงนะคะสวยแท้แน่นอนเลยนะคะสวยสวยจริงๆสวยงามๆสวยมากๆเลยค่ะห้าร้อยเก้าสิบเท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักมาเลยทักมาเลยนะคะโอเคไหมท่านได้สินค้างามแท้แน่นอนก่อนจะไปเล่นสงกรานต์ก็ซื้อของฝากให้คุณยายคุณแม่ด้วยนะคะนี่อีกแล้วใยไหมเหมือนกันนะคะดักแด้ใยไหมท่านดูนะคะงามงามมากงามแท้แน่นอนท่านดูเลยใยไหมดักแด้งามมากนะคะท่านไม่ผิดหวังนะคะท่านจะไม่ผิดหวังถ้าท่านซื้อสินค้าจากร้านของวรดานะคะเพราะวรดาเอาสินค้ามาทุกชิ้นคัดเกรดทุกอย่างคัดเรียบร้อยดูเรียบร้อยตรวจเรียบร้อยนะคะ number สามนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบจากเก้าร้อยมีขายขายห้าร้อยเก้าสิบนะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านดูดีๆนะคะท่านเล็งเลยนะคะว่าท่านชอบผืนไหนเล็งเลยนะคะเล็งเลยโอเคนะคะวรดามีให้ท่านเลยสวยๆนะคะ ต่อมาอีกคืออันนี้เรียกว่าผ้าชุดเนาะ ผ้าชุดที่แม่กี่ทอบอกว่าผ้ามีตำหนิแต่วรดาดูแล้วมันไม่ใช่ว่าตำหนิแล้วเพียงแต่คนทอ จะทอแบบว่ากระตุกนะคะนี่กระตุกแบบนี้ท่านดูนะคะเห็นไหมคะ นะมันจะเป็นเส้นนะคะเห็นไหมคะ เป็นเส้นตรงนี้แค่นั้นนะคะเป็นเส้นตรงนี้แค่นั้นนะคะนี่ค่ะเป็นเส้นตรงนี้นะคะเป็นเหมือนกับกระตุกเฉยๆนะคะอันนี้นะคะ ปกติผ้าชุดนี้ขายผืนละพันโอ้ชุดละพันสามนะคะ พันสามนะคะแต่อันนี้ขายเพียงหนึ่งพันบาทนะคะนี่สวยสวยงามมากนะคะท่านดูดีๆนะคะวรดาจะตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะถึงเอามาเห็นไหมคะนี่ค่ะ ค่ะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะในส่วนอื่นๆก็มีที่วรดาให้ท่านดูนั่นแหละค่ะมันจะเป็นเส้นตรงนี้นะคะ เส้นนี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เส้นพื้นแค่นั้นเห็นไหมคะตรงนี้นะคะเส้นพื้นตรงนี้แค่นั้นนะคะเป็นเส้นขีดแบบนี้คือหมายความว่าคือแม่กี่ทอกระตุกไม่เสมอแค่นั้นนะคะแต่เนื้อแน่นนะคะแน่นแค่นั้นมันก็เลยเป็นเป็นคลื่นๆนะคะเป็นคลื่นๆแค่นั้นเลยอันนี้วรดา ไปเลย หนึ่งพัน บาทนะคะท่านใดสนใจรับไปเลย หนึ่งพัน บาทนะคะสุดๆเลยนะคะสุดๆคืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ขอเรียนท่านย้ำเลยนะคะคืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เพราะสินค้าเราจัดโปรแล้วเราลดหลั่นได้แต่ค่าผ้าค่าทอบางทีไม่ได้ด้วยซ้ำไปแต่เราอยากเอาออกมาเป็นต้นทุนเนาะอันนี้ หนึ่งพัน บาทนะคะ สวยค่ะท่านใดสนใจรับเลย หนึ่งพัน บาทนะคะ หมดแล้วหมดเลยไม่มีอีกนะคะและขอย้ำคืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้นะคะ คืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้นะคะ มาอีกนะคะ number สี่ผ่านไปตัวนี้ number ห้านะคะนี่สีแดงสดใสสีแดงแรงฤทธิ์นะคะ สีแดงสดใสเห็นไหมคะนี่ค่ะงามมากสีแดงงามจริงๆอันนี้เป็น number ห้านะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสินค้าของเราก็มาจัดโปรลดเหมือนกันพันเดียวนะคะจากชุดละพันสามพันเดียวค่ะพันท่วนท่วนนะคะพันท่วนท่วนเดี๋ยววรดาจะหาที่ให้ท่านดูนะคะว่าจุดที่ทำไมเราถึงลดราคานะคะเดี๋ยววรดาจะให้ท่านดู ทำไมนี่คะผ้าสวยงามมากนะคะทำไมเราถึงลดราคานะคะสีล้วนนะคะแต่พอมาถึงตรงนี้ เหมือนกับเอาเอาได้คนละกระสวยมาต่อกันก็เลยออกเป็นสีแดงบางหน่อยๆนะคะเห็นไหมคะนี่ค่ะนี่ค่ะมันจะแหลมกันแค่นี้ไม่เป็นไรไม่น่าเกลียดเราตัดเป็นตัวเสื้อได้ค่ะส่วนสีบางแล้วก็ตัดเป็นแขนเป็นตัวหรือสีหนาตัดเป็นแขนเป็นตัวสลับกันได้ไม่น่าเกลียดนี่ค่ะตัวนี้นะคะให้ท่านดูนี่คือจุดบกพร่องของผ้าชุดนี้เท่านั้นส่วนลายส่วนอะไรนั้นไม่มีตำหนินะคะสวยเพราะวรดาขายผ้าทุกผืนต้องให้ท่านเห็นให้ท่านพอใจนะคะ ให้ท่านพอใจนะคะหนึ่งสองสามสี่นะคะนี่เห็นไหมคะอันนี้คือ number ห้านะคะคะ นี่ ห้านะคะท่านใดสนใจรับเลยนะคะ เกินคุ้มเกินคาดนะคะเกินเกินเกินได้กำไรรุนๆนะคะ number ห้าเนาะ พันเดียวนะคะลดไม่ได้คืนไม่ได้ค่ะ ลดไม่ได้คืนไม่ได้ย้ำเลยนะคะ โอเค แล้วมาอีกชุดนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ชุดนี้ยิ่งสวยเป็นดักแด้นะคะ เป็นดักแด้ใยไหมสีเทางามมาก ดูลายสวย number หกพันเดียวค่ะ พันเดียวเท่านั้น มีชุดเดียวเท่านี้แม่กี่ทอนำมาให้ท่านถูกๆด้านลายด้านสีสวยทุกกิริยาเม็ดไม่มีอะไรเดี๋ยววรดาจะให้ดูที่เหตุผลท่านทำไมถึงลดนะคะ อะไรคือเหตุผลที่ท่าน ถึงลด น่านเห็นแล้ว คือตัวนี้นะคะ เนี่ยแค่นี้นะคะท่านดูดีๆเรียบสวยไม่มีอะไรแต่ด้านนี้จะมีอย่างนี้เห็นไหมคะนี่ ด้านนี้คือ เหมือนกับเป็นเส้นกระตุกนะคะเป็นได้นะคะตัวนี้นะไม่ขาดนะคะไม่ขาดแต่แค่เป็นเส้นอย่างนี้เห็นไหมคะ เป็นเส้นอย่างนี้นะคะไม่ขาดแต่ เวลาตัด นะคะวรดาอธิบายตัดให้อัดผ้ากาวเข้าทางนี้ไม่มีอะไรเลยห้ามตัดออกนะคะห้ามตัดออกให้ท่านอัดผ้ากาวเข้าทางนี้มันก็จะแน่นไปด้วยกันเลยไม่ต้องตัดนะคะเหตุที่ว่าทำไมไม่ตัดเพราะตรงนี้เขาเป็นอยู่สองสามเส้นกลัวจะเป็นช่องโหว่แต่ไม่ขาดดูฝั่งนี้ เรียบสวยไม่มีอะไรเลยนะคะที่ให้ท่านดูให้ช่างอัดเราต้องบอกช่างดูดีๆฝั่งนี้ อัดผ้ากาวเข้าฝั่งนี้จบไม่มีอะไร หนึ่งพัน บาท สุดคุ้มสุดคุ้มซุปเปอร์คุ้มไม่มีอะไร ไม่มีอะไรด้านนี้ไม่มีอะไรสวยสวยมากสวยจริงๆเกินคาด หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาทรับเลย number เจ็ดพื้นสุดท้าย สีครีม สีครีมแต่เป็นผ้าดักแด้สวยสวยจริงๆ หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาทแท้แน่นอนเราจัดโปรให้เลยนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะโอเค หนึ่งพัน บาทจัดโปรให้ท่านนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ทักมาเลย เราไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นแต่วรดาอยากขายจัดโปรให้ จัดโปรให้ท่านไปเลยนะคะ ข้อสำคัญผ้าผืนนี้ชุดนี้มีเสน่ห์ของเขาคือตรงนี้นะคะ เขาจะมีลายเห็นไหมคะท่านดูดีๆนะคะ เขาจะมีลายเชิงเห็นไหมคะนี่ผ้าผืนอื่นไม่มีนะคะไปตัดเสื้อเป็นแขนเป็นตัวสวยงามมาก ราคาเต็มพันสี่พันสามผ้าไม่มีตำหนิแต่เวลาให้ท่านหนึ่งพันบาทเช่นกัน ท่านใดสนใจทักมาเลยทักมาเลยหมดแล้วหมดเลยนะคะราคาแต่ละคลิปให้ท่านดูนะคะสินค้าของเราราคาตามคลิปนั้นๆเท่านั้นจะเอาคลิปอื่นมาเปรียบเทียบกันไม่ได้ราคาแต่ละคลิปถือว่าเราให้พิเศษนะคะ หนึ่งพัน บาทจ้ะ หนึ่งพัน บาทนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเอฟไว้เลยขอให้พ่อแม่พี่น้องรับไว้เลยนะคะสินค้าดีๆงามๆถูกๆหายากนะคะทุกวันนี้อุปกรณ์ก็แพงผ้าก็ขึ้นด้ายก็ขึ้นคนทอก็ ปรับราคานะคะโอเคพ่อแม่พี่น้องขาสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายขายทีไรน้ำตาไหลทุกทีเพราะว่าสงสารนะคะสงสารเศรษฐกิจ เพราะว่าอะไรลงทุนเยอะแต่ได้กำไรน้อยแม้แต่คนทำค่าผ้าค่าช่างเพื่อจะมาขายได้เพื่อจะเข้าเมืองมาค่าน้ำมันค่ากินค่าอยู่โอ้ยสารพัดนะคะแต่คนเราก็ต้องสู้สู้ทุกกรณีคือคนเราเกิดมาเป็นคนแล้วต้องสู้นะคะสู้ทุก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 อย่างที่เราเคยทำนะคะก็ขอให้ท่านอุดหนุนกันก็แล้วกันนะคะท่านชอบอันไหนก็อุดหนุนนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาขอบพระคุณทุกท่านที่ให้คำแนะนำหลายเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาในช่อง YouTube ของวรดาผ้าคามนะคะขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ